ว้าวสวยมากเลยต้นนี้ค่ะ ผลลัพธ์จากการทำสูตรนี้นะคะโอเคเลยสุดยอดมากไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาดูบอนสีของเรากันนะว่าช่วงนี้นะคะบอนสีของทุกคนเป็นแบบนี้หรือไม่นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าต้นนี้นะคะบอนสี นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะของใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะ เนี่ยค่ะ ใบซีดไป เป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากันนะคะถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันค่ะให้ทำอย่างไรให้ออกมาสวยนะคะมาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าใบแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะโดนฝนเยอะเกินไปนะคะใบก็จะเป็นแบบนี้เลยและวิธีแก้ของกุหลาบแดงนะคะเพื่อนๆก็ตัดใบเหล่านี้ออกให้หมดเลยนะคะเนี่ย นะคะ ตัดออกไปนะคะ ใบแบบนี้เราก็ไม่ต้องไว้เลยนะคะเพราะว่า ทำให้แย่งนะคะแย่งอาหารนะคะ ตัดแต่งให้หมดนะคะใบที่ไม่สวยนะคะ นะคะ เขาก็ดูแล้วว่ามัน จะไม่สวยเอาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไว้แต่ใบที่ สวยๆแบบนี้นะคะตัดออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดให้สั้นกว่านี้นิดนึงนะคะอันนี้ก็ ตัดถูกใบดีไปด้วยก็นะคะเพราะว่ามือเดียวนะคะวันนี้ ไม่ได้ถือ เนี่ยค่ะ ตัดไปแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องเสียดายเพราะว่าถ้าเราไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเน่าหมดกอเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าใบที่เสียนี่เยอะมากเลยนะคะช่วงหน้าฝนนะคะ เนี่ยค่ะพอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็หาดินนะคะเอาดินมาเพิ่มนะคะนี่ เนี่ยค่ะ เราก็โยงดินนิดนึงนะคะ ที่จริงดินไม่ได้แน่นเลยนะคะเนี่ยดินไม่ได้แน่นนะคะ ไม่ได้แน่นเลยอ่ะดินยังโอเคอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าสาเหตุก็คือฝนมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนก็เพิ่มดินนะคะดินที่เรามีอยู่นะคะเพิ่มไปนิดนึงนะคะดินเขาจะเหลือแค่ครึ่งกระถางนะคะเราก็เพิ่มนะคะ เพิ่มไปนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะลึกเกินไปนะคะ นะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน สิ่งสำคัญที่กุหลาบแดงทำอยู่นะคะและนี่ค่ะทุกคนก็คงจะรู้จักนะคำว่าเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะแล้วก็นำมาโรยนะคะ เนี่ยตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะแล้วก็ตำมาโรยนำมาโรยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โรยไปเลยนะคะเพราะว่า บอนสีของเรานี่มันเหมือนจะ เป็น โรคอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ขั้นต่อไปนะคะเราต้องทำก็คือมีขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราใส่แค่ครึ่งช้อนก็พอนะคะเพราะว่าการเชื้อโรคเชื้อราช่วงหน้าฝนนะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะผสมลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะคะต่อไปก็คือนะคะ นำผงชูรสมานิดนึงนะคะ นี่ เราก็โรยลงไปแบบนี้แหละค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยแค่ครึ่งช้อนก็พอนะคะ ครึ่งช้อนนะคะอันนี้ตักไม่เต็มส่วนนะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆมีกาแฟใช่ไหมคะที่บ้านเพื่อนๆทุกคนต้องมีกาแฟนะคะเราก็นำกาแฟนะคะนี่ค่ะ เนี่ยกาแฟตัวนี้นะคะ เราโรยแบบนี้เลยนะคะแบบง่ายๆเพียวๆเลย นะคะ อันนี้สูตรนี้คือ1ช้อนนะคะอันนี้ตักไม่เต็มเมื่อกี้นะคะ เราใส่ไปเลย1ช้อนแบบนี้เลยนะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ นี่เมื่อทุกคนทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ รดน้ำนะคะ รดน้ำเลยนะคะ เนี่ยรดน้ำแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยรดลงไปเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็วางไว้ในร่มนะคะ ทุกคนทำแบบนี้เลยง่ายมากๆนะคะแล้วก็ ผลลัพธ์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นภายใน1อาทิตย์นะคะผลลัพธ์ ก็จะแทงหลอดขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็บอนสีของเราเนี่ย ก็จะไม่ค่อยจะมีแบบนี้นะคะเนี่ยจะไม่มีแบบนี้เดี๋ยวให้ดูต้นที่ทำแล้วสวยเลยนะคะเพราะว่ากุหลาบแดงก็จะต้องทดลองอยู่ตลอดนะคะบางทีเราไม่มีที่วางเราวางไว้กลางฝนนะคะใบเขาจะเป็นแบบนี้เพราะว่าน้ำเยอะทีนี้นะคะเมื่อเราทำเสร็จเราก็ตั้งวางแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องให้โดนน้ำนะคะวางไว้ในร่มแบบนี้ละค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูต้นที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะทำไว้แบบนี้นะคะจะออกมาสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าทำไว้แบบนี้นะคะเขาก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ สีก็จะสวยใบก็ใหญ่นะคะแล้วก็ออกมาเนี่ยคือสีสดสวยมากๆเลย นะคะนี่คือผลลัพธ์นะคะเพิ่มสีไปด้วยไงคะกาแฟ แล้วเรายังสูตรบำรุงนะคะให้เขาด้วยนะคะ แค่ง่ายๆนะคะแค่ทำแบบนี้เองต่อต้นนะคะสำหรับคนที่ มีบอนสีแล้วบอนสีต้นไหนมีปัญหาลองทำแบบนี้ดูนะคะได้ผลเกินคาดมากๆนะคะออกมาสวยมากๆเลยนี่แหละค่ะผลลัพธ์ นะคะที่เห็นอยู่แบบนี้แหละค่ะสวยจริงๆนะคะบอกเลยว่าใบใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ค่ะใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มาก แล้วสีก็ออกมาสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงก็กดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอกลับคำว่าสวัสดีค่ะ